อีกจุดหนึ่งนะคะเปิดรั้วอีก ช่องหนึ่งค่ะเพื่อจะเอารถเข้ามา ขุดตรงนี้ แนวนี้เลย เห็นมีเหล็กข้างในคืออะไร ช่างทำคาไว้อยู่ อืมตัดไปเลย อืมตัดไปเลย มดแดง <laughs> ต้นอันนี้ตัดออกไปได้เลย ต้นไม้พวกนี้ค่ะตัดออกได้เลยนะ เดี๋ยวปลูกใหม่ไม่เป็นไร ไหนๆก็ไหนๆละ เปิด <laughs> ช่างแงนจัง <laughs> มันสูงเกินใช่ไหมช่าง นี้ก็ช่างไม้นะคะ เตรียมที่จะเอาไม้ประดู่ออกจากรั้วนะคะ ดอมดอมมองมองอยู่ ทำไมมันสูงจังเลย <laughs> อันนี้ก็กำลังสวยต้นเฟิร์นเกาะอยู่นะคะ กับกล้วยไม้เดี๋ยวต้องลอกออกให้หมดนะ เปิด <laughs> เสียดายมันแกะออกให้หน่อยค่ะ อันนี้สิงโต กระเช้าสีดาเนี่ย ปลูก กว่าจะได้ขนาดนี้เอามาแปะไว้นานมาก หลายปี เอามือรับหน่อยค่ะ เอานอนลงอย่าให้พับนะ อย่าให้ตรงนั้นพับ ครับ จะเอาต้นไม้ออกต้นประดู่ ระวังตกเด้อ เอาดีๆเนอะ เอาแล้วนะคะ เนี่ยต้นไม้มันเยอะมันแน่นอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็ตัดไปแล้ว สองต้นนี้ <laughs> ตัดครึ่งเดียว สงกรานต์น้ำแห้ง
มันมียากอยู่สองต้น
ยากอยู่สองต้นต้นไหนคะ
ต้นนี้ต้นนี้กับต้นนี้
อ๋อต้นนี้ไม่ต้อง ต้นนี้ไม่เอาออกนะ ต้นนี้ไม่เอาออกเอาต้นนี้ต้นที่ติดกับรั้ว
อ๋อ
เออต้นต้นที่ชิดกับรั้วเนี่ย
ต้นนี้ไม่เอาออกเลย
ต้นนี้ ไม่เอาออกครับ
เอาออกแต่ต้นนี้กับต้นนี้
ค่ะ เป็นไงนายช่างไหวไหมถ้าขึ้นอ่ะ ไหวไหม
ขึ้นที่สูงไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว
อืม เอาลงจำเป็นต้องเอาลงอะเนาะ ชิดรั้วเกิน นึกว่าจะยก อ่าเก่งไปเลยไปเลยช่วยผู้ใหญ่ทำงาน ไปแบกไปอุ้ยระวังอุ้ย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  นี่ ช่างตัดไม้นะคะมาแล้ว